ค่ะ ก็ ตื่นเต้น รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ รินสัญญานะคะ ว่ารินจะตั้งใจทำงาน พัฒนาบริษัท รับฟังความคิดเห็น รับฟังความเห็นต่าง รินจะทำให้ทุกคนได้มีโบนัสทุกๆ3 เดือน ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ รวมถึงพวก สวัสดิการอื่นๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ลาพักใจ การลาผ่าตัดแปลงเพศ การลาเลี้ยงดูบุตร การลาหยุดวันเกิด หรือว่าการลาเพราะแฮงก์ หรือว่าถ้าใครอยากจะลาไปหาศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องแจ้งรินล่วงหน้า3 วันเป็นอย่างต่ำจะได้ไม่ต้องส่งใบลาป่วยรินบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ รินจะเคารพ สิทธิพื้นฐาน ของการเป็นพนักงานของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
เก่งมากเลย มาสิ มา
ยินดีด้วยนะคะคุณภรรยา ขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เสมอ
ขอโทษค่ะเสียงดังไปหน่อยดีใจเอง ในที่สุดความฝันแกก็เป็นจริงแล้ว เนี่ยในที่สุดเพื่อนของเราก็มีทั้งลูกที่น่ารักสามีที่ดีแล้วก็ ยังได้ตำแหน่งที่อยากได้อีกอ่ะปีนี้มันเป็นปีทองของแกชัดๆเลยอ่ะพวกฉันแบบภูมิใจในตัวแกมากเลยดิ
จริงยายลิน ฉันว่านะ อีกไม่นานก็คงจะมีภาพประธานสาวกระเตงลูกแฝดมาเลี้ยงที่บริษัทแล้วมั้ง
ถ่ายรูปกันดีกว่า แกฉันแขนสั้นอ่ะ ทำไมมาถ่ายล่ะ นะ ถูกไหม อุ๊บ สวมมง
เราต้องทำอย่างนี้ด้วยไหม
มาหนึ่งสองสามกดไลค์โอเค
เข็ม
ค่ะ
เพราะว่าดูท่าทางท่านประธานน่าจะเหนื่อยแล้ว เข็มพาไปพักผ่อนหน่อยไหมลูก
ได้ค่ะพ่อเดี๋ยวยังไงเข็มขอตัวภรรยา ไปพักก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
เจอกันนะแก
มองดีๆมองดีๆ
นี่ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดว่าแขกในงานเยอะนะคะเข็มอุ้มคุณลินไปแล้วเนี่ย
อะไรของเธอเนี่ยเวอร์จริงๆเลย
ก็ คลั่งรักไงคะคุณลินรู้จักหรือเปล่า ผู้หญิงอย่างคุณลิน ยิ่งอายุเยอะ ก็ยิ่งสวย เข็มคลั่งรักคุณลินมากขึ้นเรื่อยๆเลย
ขี้ประจบจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย เธอยังว่าฉันแก่อยู่เลยนะ
พักก่อนค่ะ นี่ค่ะคุณลิน
ขอบคุณนะ
พักสักแป๊บนะคะ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นนะ ฉันแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย เมื่อวานก็ยุ่งกับงานที่บริษัท กลับมาก็ต้องเลี้ยงลูกอีก นี่ เดี๋ยวผ่านวันนี้ไปได้เนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาเรียบง่ายเหมือนเดิมแล้วนะ
งั้น คุณลินพักสักแป๊บนะคะ
แต่ว่าลูกต้องได้กินนมนะไม่รู้จะงอแงกันหรือเปล่าอ่ะ
พักสักแป๊บไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เอาค่ะสักตรงนี้ได้ไหม
ช่วงนี้คุณมีความสุขไหมคะ
มีสิ มีมากๆด้วย เธอกับลูก ทำให้ฉันมีความสุขมากเลยนะ ถึงฉันจะเหนื่อยนิดหน่อย แต่ฉันก็มีความสุขมากๆ
คุณลินเก่งมากๆเลยค่ะ ไว้เข็มจะช่วยคุณมากกว่านี้นะคะ
ฉันมีคำถาม